รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ต้องบอกว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยนะฮะ เรารวมไปถึงคนทั้งประเทศรู้จักตั้มมีคนบอกมาว่าที่คุณได้สิ่งต่างๆเหล่านี้เพราะคุณเนี่ยเป็นคนเข้าหาผู้ใหญ่เก่ง
เราแค่คิดว่าเราอะยังไม่พร้อมทั้งหุ่นหน้าตา
อืม
เสียงร้องโอ้ยพี่หล่อจังเลยครับเลียแข้งเลียขาเงี้ย
เออ
เป็นเด็กที่นอนคิดอยู่ทุกคืนว่า
อืม
ชอบร้องเพลงบนเวทีแล้วมีคนมาดูแล้วสนุก
ถ้าผมถามไปมันจะกลายเป็นเรื่องคิดมากของคุณหรือเปล่าเพราะว่าแน่นอนด้วยฉายาที่มันถูกเรียกมาว่าตั้มหน้าคางคกและที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่าคุณเนี่ยไปทำหน้ามาหมดไปเป็นเกือบเป็นล้าน
อือฮึ
ช่วงเวลาของความสำเร็จในชีวิตของแต่ละคนต่างก็มาถึงไม่พร้อมกันนะครับ อาจต้องใช้พรสวรรค์ที่เรามีบวกกับพรแสวงที่ตัวเองสร้างขึ้นมา เพื่อความสำเร็จที่รอคอยอยู่ข้างหน้า ซึ่งสำหรับผู้ชายคนนี้แล้ว เขาใช้ทั้งเวลา ความสามารถ ความตั้งใจ ความกดดัน จนได้ในสิ่งที่ต้องการ จนในวันนี้เรียกได้ว่า เขากลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในเวทีระดับประเทศ และอีกมุมหนึ่งของชีวิตผู้ชายคนนี้ ถูกหล่อหลอมมาด้วยความรัก ความอบอุ่น ความสนุกสนานเฮฮาของครอบครัว ที่เป็นกำลังใจให้เขามาโดยตลอด แต่ใครจะรู้ล่ะครับ ว่าเบื้องหลังความสำเร็จของเขา มีมุม off record ที่อาจทำให้คุณเสียน้ำตากันเลยทีเดียว เราไปคุยกับเขากันดีกว่าครับ ตั้ม วราวุธ โพธิ์ยิ้ม
ต้องบอกว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยนะฮะเรารวมไปถึงคนทั้งประเทศรู้จักตั้ม
ครับผม
กับตั้มวราวุธ โพธิ์ยิ้ม
อืมก็ไม่ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าทั้งประเทศหรือเปล่าบางคนก็อาจจะไม่รู้จักเพราะบางคนอาจจะมองสับสนเอ๊ะณเดชน์หรือเปล่าอะไรเงี้ยเราไม่มั่นใจ
เอ อ
บางทีครับผม
แต่จริงผมว่าความเป็นตั้มนี่หลายคนต้องรู้จักนะเพราะประเด็นก็คือวันนี้ที่เรามาถ่ายทำเนี่ยนะฮะมีเหล่าบรรดาแฟนคลับมาเยอะมากๆเลยเอ้าขอเสียงแฟนคลับหน่อยเร็ว
ฮะ นี
ตอ่นพอแล้ว
เออ
พอแล้ว
ครับ
ตอนแรกที่ผมเข้ามาผมนึกว่าอะไรรู้ไหมตั้ม
ว่า
ผมนึกว่ามีม็อบเกิดขึ้นที่นี่นะเนี่ย
อืม
นี่คือการการันตีได้เลยนะว่าตั้มเป็นที่รู้จักของใครหลายๆคน
ก็ประมาณหนึ่งผมว่า
ฉันคนนี้ไม่มีเหมือนเขาคนนั้นนะเขาคนนั้นนะไม่มีเหมือนฉันคนนี้ หัวใจดีเด่นเลี่ยมทองถ้าหากได้มองก็คง จะเห็
เส้นทางการเดินทางของคุณกว่าที่จะมา
น
ถึงความเป็นเดอะสตาร์ได้คุณผ่านอะไรมาบ้างดีกว่าครับ
ต้องบอกว่าเส้นทางมันขรุขระไม่ต่างกับหนังหน้าผมเลย
อืม
เราไม่ได้เป้าหมายชัดเจนว่าเราจะได้มาเป็นเดอะสตาร์แต่แค่
ครับ
เป็นเด็กที่นอนคิดอยู่ทุกคืนว่า
อืม
ชอบร้องเพลงบนเวทีแล้วมีคนมาดูแล้วสนุกตาม
แล้วเดอะสตาร์ล่ะคุณมายังไงอ่ะเออ
ใช่ เดอะสตาร์มันมามันมาจากช่วงหนึ่งอยากประกวดเดอะสตาร์เพราะว่าเราก็ดูทีวีผมจะเป็นคนทุกเย็นจะต้องมีติดเดลี่ห้าโมงเย็นต้องมาเปิด
อ่าเห็นรุ่นพี่ๆอ่าฮะ
เอ่อตอนกลางคืนแล้วเราจะฝึกซ้อมอย่างนี้อย่างสมมติว่าอ่ะ
ครับ
week นี้ลูกทุ่งเราจะคิดเพลงแล้ว
เหมือนเราเป็นหนึ่งในเดอะสตาร์
อ๋อเพลงนี้ เหมือนเราติดแปดคนแล้ว
เออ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 
และร้องที่ไหน ร้องในห้องน้ำ
เออ
ในห้องน้ำนี่จะเป็นเสียงอะไรที่ดีที่สุด
ไม่ต้องสนใจมาดัดนิสัยข้าหรอกบานเย็นข้ามันลูกทุ่งเองก็คงเห็น ข้าเป็นแค่คนชาวนา
แต่ เราแค่คิดว่า เราอะยังไม่พร้อมทั้ง หุ่นหน้าตา
อืม
เสียงร้องเรารู้อยู่แล้วว่าเดอะสตาร์มันก็ต้องครบอะ
เสียวเสียวอยู่ครับ
เสียวเสียว
กังวลเพราะมีแต่คนหน้าตาดีๆมาทั้งนั้นเลย จะพยายามให้ถึงที่สุดครับ แบบจะเอาประสบการณ์ทุกประสบการณ์ที่ตัวเองเคยผ่านมา ที่ร้องที่โรงเรียนที่เป็นอะไรมาจะเอามาปรับใช้ให้หมดครับ
ใครรู้ว่ารักจะจบลงเมื่อไหร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจืดจางเมื่อใด
เวลาคุณร้องแล้วคุณโคตรเก๊กเลย
มันก็น่าฟังดี โดยโดยรวมๆแล้วอ่ะด้วยรูปลักษณ์ด้วยวิธีการร้องด้วยโทนเสียงอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นคนที่พูดแล้วเพราะอะเนาะเสียงทุ้มๆอ่ะเสียงดูแบบว่าน่าฟังอ่ะ
ให้โอกาสพรุ่งนี้เจอกัน ยินดีด้วยคุณได้ไปต่อ
ขอบคุณครับ
แล้วตอนนั้นเราก็รู้สึกว่า ก็ต้องพัฒนาตัวเองอะ
อืม
แม่ก็จะพูดแม่ก็จะบอกว่าเออเนี่ยแม่อยากไปนั่งข้างหน้าเวทีเหมือนแม่พี่แก้ม
เออ
เหมือนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
เราก็เหมือนกับตอนนั้นก็เหมือนแบบเป็นไปไม่ได้อะแบบแหมแม่ไม่ดูสารรูปลูกตัวเองเหมือนก็แบบว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ติดขำๆมาไปคุยกับแม่
เออ ฮะ
คนที่สามครับ พี ศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ด คุณตั้มวราวุธ โพยิ้ม
แต่ว่าในที่สุดณวันนี้คุณก็ได้นามสกุลเดอะสตาร์มา
ใช่แต่ว่า มันฝ่าฟันนะมันลดความอ้วนแล้วผมก็ไปประกวดโครงการหนึ่งชื่อ To Be Number One
ครับผม
ตอนนั้นก็จะได้ฝึก step ว่าอ๋อเต้นมันเป็นอย่างนี้
อืม
ร้องมันเป็นอย่างนี้นั่นเป็นครั้งแรกที่ได้เรียนร้องเพลงกับเรียนเต้น
ที่สำคัญเอามาถึงว่าปัจจุบันนี้ดีกว่า
ครับ
คุณได้นามสกุลมาแล้วเดอะสตาร์
ครับ
เป็นแชมป์เรียบร้อย
ฮะ
ทุกอย่างผ่านมาเรียบร้อย
ครับ
ทุกวันนี้งานเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเป็นนักร้องอ่ะแน่นอนผ่านมาแล้วเป็นนักแสดง
ครับ นักแสดง
พิธีกร
พิธีกร
ก็ทำมาแล้วด้วย
ทำมาแล้วฮะ
มีคนบอกมาว่าที่คุณได้สิ่งต่างๆเหล่านี้เพราะคุณเนี่ยเป็นคนเข้าหาผู้ใหญ่เก่ง คุณคิดยังไงกับเรื่องนี้เออ
ผมเป็นคนไม่ค่อยเข้าหาผู้ใหญ่เลย
อืม
ผมกลัวซะอีกนะ
อืม
ทุกวันนี้ผมเจอผู้ใหญ่ในตึกแกรมมี่อ่ะ
อืม
ผมสวัสดี
ครับ
แล้วผมจากเลยนะ
เออ
ไม่รู้ว่าจะเริ่มคุยกับเขายังไงกลัวคำพูดที่เราพูดออกไปมันบ้านเกินไปแล้วมันจะทำให้เขารู้สึกว่าไอเด็กคนนี้มัน
อืม
มันยังไงหรือเปล่า
ครับมาถูกเรียกมาว่าตั้มหน้าคางคก
บางทีเรายังรับตัวเองไม่ได้เลยพี่ซูมเข้ามาดูมอนิเตอร์หนักมากเกินไปแล้ว
อืมพอคุณเนอะ เออ
แต่ถ้ามันไม่ไม่ได้เป็นที่เดือดร้อนใครหรือมันไม่ทำลายจิตใจใครอ่ะ
อืม
ก็ทำไปดิ
อืม
มันไม่เสียหาย เราไม่ได้เป้าหมายชัดเจนว่าเราจะได้มาเป็นเดอะสตาร์แต่แค่
ครับ
เป็นเด็กที่นอนคิดอยู่ทุกคืนว่า
อืม
ชอบร้องเพลงบนเวทีแล้วมีคนมาดูแล้วสนุกตาม
อืม แต่ว่าในที่สุดณวันนี้คุณก็ได้นามสกุลเดอะสตาร์มา
ใช่แต่ว่า มันฝ่าฟันนะ
ตั้มเคยคิดไหมว่า ตั้ม จะมาถึงวันนี้เป็นตั้มเดอะสตาร์เหมือนทุกวันนี้
และฉันจะไม่ยอมแพ้จะหนักหนาเพียงใดก็จะรับมันจะให้ถอยยังไงในเมื่อใจมันฝันก็ทำไปตาม
ไม่เคยคิดมาว่าจะถึง วันนี้ได้เพราะมันมันเป็นสิ่งที่เกินฝัน
อืม
โหเกินฝันเยอะมาก
อืม
เราไม่รู้ว่าสมมุติว่าเราฝันอยากเป็นนักร้องเราไม่รู้ว่าขีดขีดมันแค่ไหนอะ
อืม
เราแค่อยากมีคนดูมาฟังเราร้องเพลงอันนี้คือความฝันของผม
อืม
แต่ณวันนี้คนดูผมมาก
อืม
ไม่ได้เฉพาะอยู่บนเวที
อืม
มันมาเป็นทางหน้าจอทีวีแล้วอะ
อืม
แล้วเราก็ไม่ได้เห็นว่าเขามาดูเราเยอะแยะมากมายแค่ไหนอะเราไม่ได้รับ
อืม
react จากคนดูว่า
อืม
จังหวะนี้ที่เราพูดไป
เขารู้สึกยังไงเออ
เขากำลังหัวเราะกันอยู่หรือว่าทำอะไร เพราะฉะนั้นแล้วมันค่อนข้างแตกต่างเหลือเกินมากๆแล้วก็เรารู้สึกว่า ประสบการณ์ในทุกๆวันที่เราทำงานมันสอนเรา
อืม
จากเด็กที่มันไม่รู้ว่า สิ่งที่จะไปถึงมันคืออะไรอ่ะไม่รู้เป้าหมายพูดอย่างนี้ดีกว่าไม่รู้เป้าหมาย
อืม อืม
จนวันหนึ่งมันค่อยๆมาค่อยๆมามันจะเจอเป้าหมายด้วยด้วยตัวเอง
ความยินดีครับ
อย่างวันแรกๆที่ผมเข้ามาเดอะสตาร์ ผมจากมีแฟนคลับน้อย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 จากที่แบบคิดว่าตกรอบคนแรกอะยังไงก็ไปคนแรกเราได้เห็นว่า สิ่งที่เราให้เขาแล้วมันค่อยๆมาค่อยๆมาค่อยๆมาเยอะๆจนมาแบบวันรอบชิงคือเต็ม
อืม
stand อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือเรารู้สึกว่า อ๋อมันคือการให้อ่ะมันคือ
เออ
มันคือเราให้เขาก่อน
เดอะสตาร์ครับ อยากจะบอกอะไรกับคนไทยทั้งประเทศบ้างครับ
ครับผมก็ อยากจะขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกแรงเชียร์ ขอบคุณมากครับผม ผมไม่รู้จะพูดอะไร ผมรู้อย่างเดียวว่าต่อไปภายภาคหน้านี้ผมมีหน้าที่ที่จะมอบความสุขมอบความสนุกมอบเสียงเพลงให้ทุกคนเพื่อเป็นการตอบแทนได้เพียงอย่างเดียวจริงๆครับ
เดอะสตาร์คนที่เก้าของเมืองไทยตั้มวราวุธ โพธิ์ยิ้มครับ
แล้วพลังที่เราได้รับอ่ะมันจะส่งกลับไปแบบดูดกันอ่ะ
อืม
มันเป็นอะไรที่ลิงก์เข้าหากันอ่ะมันก็ค่อยสอนเราว่าอ๋อเป้าหมายของเราจริงๆในการร้องเพลงอ่ะก็คือ ความสุขของเขาก็คือ ทำยังไงก็ได้ให้เขาสนุกให้เขาลุกขึ้นมามีอารมณ์ตามคอยตามกับเราในสิ่งที่เราถ่ายทอดไปให้เขาแค่นั้นเอง
ครับ
นี่มันคือเป้าหมายของเรา
ยังไม่พอใจถึงไม่หนาวกายแต่หนาวใจอยู่ดี อาจจะมีน้อย แต่ไม่ขอให้มีมากมาย มีแค่พอดี มีแค่พอใจถึงต้องหนาวกายแต่หัวใจอุ่นดี
อีกอันนึงเนี่ยที่ผมไม่รู้ว่าถ้าผมถามไปมันจะกลายเป็นเรื่องคิดมากของคุณหรือเปล่าเพราะว่าแน่นอนด้วยฉายาที่มันถูกเรียกมาว่า
อือฮึ
ตั้มหน้าคางคก เป็นยังไงกับฉายานี้และที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่าคุณเนี่ยไปทำหน้ามาหมดไป เป็นเกือบเป็นล้าน
อือฮึ
ไปทำอะไรมาบ้างเออ
โอ้โหไม่ถึงล้าน
เอออ่ะให้ตั้ม
อ่ะจริงๆแล้วเนี่ย
อธิบายเลยตรงนี้
ไอ้คำว่าหน้าหนังคางคกจริงๆผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะ
อืม
มันก็ทำให้ผมมายืนตรงนี้ได้อะ
อืม
จากจากที่ผมก็หน้าแบบนั้นน่ะ
ครับ
แต่ถามว่าทุกวันนี้ที่มันต้องมันต้องทำให้ดีขึ้นเพราะว่า บางคน เวลาเราเดี๋ยวนี้ทีวีเป็น เอช ดี อะพี่นึกออกปะ
ครับ
เวลาซูมเข้ามา
มันชัดมาก เห็นสิวเม็ดหนึ่งนี่อือหือพอคุณเอ้ย
บางทีเรายังรับตัวเองไม่ได้เลยพี่ซูมเข้ามาดูมอนิเตอร์หนักมากเกินไปแล้ว
เออ
โปรดส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันเหงา เกินไป อยากจะรู้รักแท้มันเป็นเช่นไร มีจริงใช่ไหม
เออ
บางทีคนดูเราไม่รู้ว่าคนที่รักเราก็มีคนที่เขาดูแล้วรู้สึกว่าโหรายการนี้เป็นรายการที่แบบว่าน่าดู
เออ เออ
กำลังพูดคุยกันอยู่ดีๆสนุกสนานหันมาสะดุดโหสะดุดไอ้หลุมนี่ยังเลย
เออ
พี่นึกออกนึกฟิลนี้ออกไหม
เออเข้าใจเข้าใจ
หรือไม่คนที่เจอเราครั้งแรกอาจจะผิดหวัง
อีกอันนึงเนี่ยที่หลายๆคนพูดถึงมากๆเลยคือปกติในรายการเราจะเห็นว่า
ฮะ
ตั้มเนี่ยชอบแต่งลุคเป็นผู้หญิงเออ
ครับ
กลัวไหม เดี๋ยวแฟนคลับมีถึงกัน
ครับ
แสดงว่าทุกคนเห็นเหมือนกัน
ครับผม
กลัวไหมว่า จะติดภาพหรือลุคนี้
ไม่กลัวนะฮะ
อืม อืม
เพราะว่าเป้าหมายเราชัดเจน
อืม
ไม่ใช่ว่าเป้าหมายเราจะเป็นตุ๊ดนะ
นี่นี่ในช่างค่ะไม่ได้นะคะ ถ้าในช่างจะเลือกอีดำนั่นน่ะ มันไม่ได้จริงๆอ่ะมันขัดสายตาบอกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีลิง
แต่เป้าหมายเราเป้าหมายคือเป้าหมายเราคือคนดูสนุก
เออ เออ
มันก็เป็นทางแต่ละคนไป
เออ
มันแต่งหญิงแล้วคนสนุกก็ทำไปเถอะ
เออ
ร้องเพลงได้
เพื่อความสุข
แต่งหญิงเล่นบ้าบอคอแตกอะไรอ่ะ
อืม
แต่ถ้ามันไม่ไม่ได้เป็นที่เดือดร้อนใครหรือมันไม่ทำลายจิตใจใครอ่ะ
อืม
ก็ทำไปดิ
อืม
มันไม่ได้เสียหาย
ถามเลยจริงไหมครับที่เขาบอกว่าตั้มเป็นบ้านเล็ก ครับ
ก็คือเข้ากันไม่ค่อยได้
ครับ
แต่มันก็สายซะแล้วมีลูกไปสองคนแล้วเริ่มเป็นบ้านเล็กจะพยายามมันพยายามไม่ได้ของที่มันเป็นพรสวรรค์ถูกไหมครับ
อืม ครับ
บางคนบอกว่าเข้ามาวงการบันเทิงมันจะต้องเฟกหรือเปล่ามันจะต้องอะไรหรือเปล่า
อืม
คมชัดลึกอวอร์ด Hall of Fame Hall of Fame ประจำสัปดาห์นี้นางเอกหน้าหวานเบลล่ารานีเจ้าของรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ สิบสอง ประเภท Popular Vote สาขานักแสดงหญิงยอดนิยม
ก็สำหรับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ สิบสอง นะคะ นักแสดงนำหญิงยอดนิยมก็ขอบคุณทุกแรงโหวตนะคะ ขอบคุณคมชัดลึกด้วยสำหรับรางวัลอันทรงเกียรติอันนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ ติดตามผลงานเบลมาตลอด แล้วก็ชื่นชอบในผลงานเบลค่ะ ทุกอย่างมันแบบเหมือนมันหยุดไปเลยอะคือไม่คาดคิดเลยว่าคือรางวัลนี้จะมาถึงเราได้แบบเร็วขนาดนี้อะไรเงี้ยคือเราถือว่าค่อนข้างใหม่สำหรับในวงการแล้วก็คือยังมีผลงานมาไม่มากแต่ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่แบบชื่นชอบในผลงานนะคะเราจะทำทุกเรื่องออกมาให้ได้ดีที่สุดแล้วก็ตั้งใจมากที่สุดค่ะทุกคนจะต้องไม่ผิดหวังค่ะที่ได้ดูละครที่เบลเล่นยังไงก็ฝากด้วยนะคะสำหรับคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ สิบสาม ค่ะวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนี้นะคะรักใครเชียร์ใครก็อย่าลืมโหวตเข้ามากันเยอะๆนะคะแล้วยังไงอย่าลืมติดตามผลงานของเบลล่าด้วยนะคะ
ไม่ว่าผู้ชายคนนี้จะมีบทบาทอะไรในสังคม แต่เบื้องหลังชีวิตเรียบง่ายในบ้านโพยิ้มของเขา คือนัก entertainer อันดับหนึ่ง ที่พร้อมจะมอบความสุข ความสนุก และสร้างรอยยิ้มให้กับแฟนคลับและก็ครอบครัว แต่เบื้องหลังรอยยิ้มของเขาในบ้านหลังใหญ่แบบนี้ กลับไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ
พื้นที่บ้านใหญ่โตขนาดนี้ครับ
ครับ
ผมถามเลยจริงไหมครับที่เขาบอกว่าตั้มเป็นบ้านเล็กอืม
ฮะ จริงๆไม่รู้สึกอย่างนั้น
อืม
เพราะพ่อเราไม่ได้ทำให้รู้เรารู้สึกอย่างนั้นเลย
อืม
ให้ความสำคัญหมดไม่ว่าบ้านเล็กบ้านใหญ่เพราะฉะนั้นเราไม่เคยรู้สึกว่าเราเป็นบ้านเล็กหรือบ้านใหญ่
อืม ครับ อืม
ครับผม
ต้องพูดไปถึงบ้านเล็กบ้านใหญ่ก่อนงงไงตอบไม่ถูกไอ้ตรงไอ้ตรงนี้บ้านตรงนี้ใหญ่กว่า
ครับ เออ เออ
แต่บ้านเล็กบ้านใหญ่มาก็มีภรรยาสองคน
ครับ
คือคนแรกนี่ก็ไม่ได้โกรธกัน
ครับ
ก็คือเข้ากันไม่ค่อยได้
ครับ
แต่มันก็สายกันแล้วมีลูกไปสองคนแล้ว
ครับ
ต่อมาก็มาเจอคุณแม่น้องตั้มนี่
ครับ
แต่เราลูกผู้ชายเราต้องรับผิดชอบ
อืมครับ
พี่น้องรักกันหมดทุกคน
อืม
ใช่
เพราะฉะนั้นก็เรียนไปนะข้อที่หนึ่งนะฮะบ้านเล็กบ้านน้อยข้อที่สองนะว่าตั้มเป็นเดอะสตาร์ภูมิใจไหม
ครับ
และที่ท่านพิธีกรถามว่าต้องพยายามเพื่อเป็นบ้านเล็กจะพยายามมันพยายามไม่ได้ของนี้มันเป็นพรสวรรค์ถูกไหมครับ
อืม ครับ
ซึ่งเป็นโชคของตัวเองและโชคของพ่อแม่ด้วย
อืม
ถูกไหมครับ
ฮะ
ก็เหมือนบุญบารมีเข้าไปเราก็เลยสบาย
ภูมิใจในตัวเขา
ครับ
แล้วเราเรา เราไม่ห่วงเท่าไหร่ว่าเขาจะอยู่ไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม
เราเรารู้สึกว่าเขาทำได้อยู่ได้
ครับ
เราจะห่วงแค่ตอนนี้สุขภาพแล้ว
อืม
เรื่องขับรถอะไรพวกนี้อ่ะจะห่วงตรงนี้เยอะ
ครับ อืม
อุบัติเหตุ
ปล่อยเขาได้ปล่อยเขาได้เรื่องที่ว่าความคิดหรือว่าอะไรแล้วแต่เราอะ
เนาะ อืม ครับ
ปล่อยได้แม่จะบอกเขาแค่ว่าดีชั่วอยู่ที่ตัวทำไม่มีใครมาหยิบยื่นให้เราได้ทุกสิ่งอย่างแม่จะสอนเขาแค่นั้น
ครับ ครับ อืม ครับ
อย่าไปแบมือขอใคร
ครับ
มันไม่มีอะไรเป็นของเราในโลกนี้
อืม
ขอให้เขาคิดแค่นี้ว่า เขาต้องทำอะไร
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวเขาหมดพ่อแม่ก็แค่ส่วนประกอบ
ครับ
ให้พ่อแม่ไปดึงยังไงถ้าเขาไม่มาเขาก็ไม่มา
อืม อืม
อยู่ที่ตัวเขาทุกสิ่งทุกอย่าง
จะบอกอะไรกับลูกชายคนนี้พร้อมกับคนไทยทั้งประเทศบ้างครับ
รักลูกรักลูกมากค่ะ
คุณพ่อครับ อยากจะบอกอะไรกับลูกชายคนนี้บ้างครับ
ว่าปลื้มใจในตัวลูกมากนะครับ แล้วก็จงจำไว้ว่า นับตอนนี้ไปนะครับทุกคะแนนโหวต ที่โหวตให้ลูก ต้องทำงานให้สมกับคะแนนโหวตที่คนไทยไว้วางใจลูก
พูดง่ายๆว่าณตอนนี้สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นที่มันเกิดขึ้นในครอบครัวเนี่ยไม่มีผลกับตั้มเลย
ครับ ไม่มีครับ
ตั้มมีความสุขกับมันทุกอย่างตลอดเวลา
ทุกอย่างตลอดเวลาไม่ไม่
ไม่เคยนำมาคิดเป็นเรื่องน้อยใจสำหรับตัวเรา
โอ้ยคนที่เกิดมาแย่กว่าเราเยอะมาก
อืม
อันนี้เราโชคดีมากแล้วนะมีพ่อมีแม่มีครอบครัวที่ให้ความอบอุ่น
ครับ ครับอะไรคือสิ่งที่ทำให้ตั้มเนี่ยรู้สึกว่ามีความสุขที่สุด
จริงๆแล้วมันก็คือครอบครัวแหละนะเป็นอันดับแรก
อืม
คือพอเราทำให้ครอบครัวสบายครอบครัวมีความสุขและตัวเราเองก็อยู่สุขสบายมีความสุขทำงานตรงนี้ได้ร้องเพลงได้ ได้เล่นอะไรได้เป็นตัวเองโดยมันไม่ต้องฝืนบางคนบอกว่าเข้ามาวงการบันเทิงมันจะต้องเฟกหรือเปล่ามันจะต้องอะไรหรือเปล่า
อืม ครับ
ทุกครั้งที่ผมออกทีวีผมไม่เคย
อืม
ไม่เคยที่จะไม่เป็นตัวเองอันนั้นคือตัวเองสุดๆเลย
เริ่มคิดอยากลองชักเริ่มถูกใจให้สิทธิ์เธอนั้นก่อนใครรักให้รีบจองของมันยังดีพร้อมจะมีเจ้าของไม่อยากให้เสียสิทธิ์ไปฉันแค่ห่วงใยไม่งั้นวันหลังอย่าหาว่าฉันใจร้าย
ในในการทำงานไม่ว่าจะคนข้างหน้าเราที่เขาเห็นกับคนข้างหลังเรา รอบตัวมีความสุขหมดพี่ๆทีมงานต่างๆมันทำให้เรารู้สึกว่าเออ ตื่นเช้ามาแล้วมันก็ดีมันมีความสุขดีกับการที่ได้ทำอะไรใหม่ๆต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้ง ถ้าพี่จะไปขอไปขอพ่อจะว่าอย่างไร
ความตั้งใจผ่านพ้นความสำเร็จจากความรักความฝันที่ไม่ยอมหยุดเดินทำให้ผู้ชายคนนี้รักและทุ่มเท ถ่ายทอดความสามารถที่ตัวเองมีอยู่อย่างมีคุณค่าผ่านเสียงหัวเราะให้กับผู้คนมากมาย จึงไม่แปลกใจเลยนะครับที่ความตั้งใจของเขาทำให้ใครหลายๆคนหลงรักและสมัครเป็นแฟนคลับเขาคนนี้ ตั้ม วราวุธ โพธิ์ยิ้ม